เคยเป็นกันไหมครับ ที่อยู่ดีๆ ความเครียดก็ถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลย ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ เราจะมาดู 5 เทคนิคง่ายๆ แต่ใช้ได้ผลจริง เพื่อจัดการกับความเครียดเฉียบพลันพวกนี้กัน ไอ้ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเรากำลังแบกโลกทั้งใบเอาไว้คนเดียว จนหัวใจมันเต้นตึกตักตึก คิดอะไรก็ไม่ออก สมองตื้อไปหมด อาการพวกนี้นะครับ คือสัญญาณเตือนจากร่างกายเลย ว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องจัดการกับความเครียดอย่างเร่งด่วน เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่ต้นตอของความเครียดเลยไปจนถึง 5 เทคนิคลัดที่เอาไปใช้ได้ทันที รับรองว่าช่วยให้รู้สึกดีขึ้นได้ในเวลาไม่ถึง 5 นาทีแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ปัญหานะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเรากันแน่ เวลาที่เรารู้สึกเครียดนะครับ ตัวการสำคัญเลยนะครับก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนี่แหละ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนกับสัญญาณเตือนภัยของร่างกาย ที่จะถูกปล่อยออกมาปุ๊บ ทันทีที่เราเจอสถานการณ์ที่มันกดดัน คือต้องบอกว่าความเครียดระยะสั้นๆ เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็มีประโยชน์นะครับ มันช่วยให้เราตื่นตัว พร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวจริง ๆ คือ ความเครียดเรื้อรังที่มันสะสมไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ เพราะมันเปรียบเสมือนฆาตกรเงียบ ที่คอยทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจของเราในระยะยาว เอาละครับมาถึงเทคนิคแรกกันแล้ว บอกเลยว่าส่งพลังอย่างไม่น่าเชื่อและก็ง่ายมากๆ แค่มีลมหายใจก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อดึงสติและความรู้สึกสงบกลับมาได้ทันที มาครับ ลองทำตามไปพร้อม ๆ กันเลย ช้าๆนะครับ หายใจเข้าทางจมูก นับ 1 2 3 4 จากนั้นกลั้นหายใจไว้ครับ นับ 1 ถึง 7 แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆเลย นับ 1 ถึง 8 ทำซ้ำสัก 2-3 รอบนะครับ จะรู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้นจริง ๆ แล้วมันได้ผลได้ยังไง อธิบายง่ายๆเลยนะครับว่าการหายใจแบบ 4-7-8 เนี่ย มันเหมือนกับการที่เราเดินไปกดสวิตช์ในร่างกาย เปลี่ยนจากโหมดสู้หรือหนีที่กำลังตื่นตัว ให้กลับไปสู่โหมดพักและผ่อนคลาย ซึ่งมันช่วยลดอัตราการเต้นหัวใจและความดันโลหิตลงได้แบบทันทีเลย อ่ะถ้าการหายใจอย่างเดียวยังไม่พอ มาดูกันต่อเลยกับอีก 3 เทคนิคที่ใช้ร่างกายของเราเข้าช่วย เพื่อหยุดวงจรความเครียดกันครับ บอกเลยว่าแต่ละวิธีเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ได้ผลอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว เทคนิคที่2นะครับก็คือการกดจุดง่ายมากๆเลยครับ ลองใช้ปลายนิ้วกดเบาๆค้างไว้ที่จุดระหว่างคิ้ว หรือตรงข้อมือด้านในที่เรียกว่าจุดเพริคาเดียม P6 การกดจุดพวกนี้นะครับ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณตรงไปบอกร่างกายเลยว่า เฮ้ย ผ่อนคลายได้แล้วนะ ต่อกันที่เทคนิคที่ 3 อันนี้ผมชอบมากเลย มันคือกด 2 นาทีครับ ง่ายสุดๆ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเครียดปุ๊บนะ ให้ลุกขึ้นเป็นอิริยาบถทันทีเลยครับ จะลุกไปเดิน ไปยืดเส้นยืดสาย หรือแค่เปิดเพลงโปรดฟังก็ได้ ขอแค่ 2 นาทีเท่านั้นจำไว้เลยนะครับ เปลี่ยนท่าทาง ความคิดก็เปลี่ยนตาม และเทคนิคสุดท้ายในกลุ่มนี้คือการใช้ความเย็นเข้าช่วยครับ ลองลุกไปสาดน้ำเย็นๆใส่หน้า หรือแค่หาอะไรเย็นๆ อย่างขวดน้ำหรือถุงน้ำแข็ง มาประคบที่ข้อมือดู ความเย็นเนี่ยนะครับ มันจะช่วยรีเซ็ตระบบประสาทที่กำลังตื่นตัวให้กลับมาสงบลงได้อย่างรวดเร็วเลย ทีนี้ถ้าความเครียดมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายแล้วครับ แต่มันวนเวียนอยู่ในหัวของเราเต็มไปหมด คิดฟุ้งซ่านไปเรื่อย เทคนิคที่ 5 Brain Dump นี่นะครับคือคำตอบ เราจะมาระบายทุกอย่างออกจากหัวไปพร้อมๆกัน วิธีการก็ง่ายมากๆเลยครับ แค่ใช้เวลา 5 นาที เขียนทุกอย่างที่กังวลอยู่ในหัวตอนนั้นลงบนกระดาษเลย ไม่ต้องเรียบเรียง ไม่ต้องแคร์ว่าลายมือจะสวยไหม แค่ระบายมันออกมาให้หมดครับ และจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือพอเขียนเสร็จแล้วให้ขยำแล้วก็ฉีกมันทิ้งไปเลย มันคือการปลดปล่อยความกังวลพวกนั้นออกจากใจเราไปแบบจริง ๆ โอเค เทคนิคทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมือฉุกเฉินนะครับ แต่ถ้าอยากให้สุขภาพจิตเราแข็งแรงในระยะยาวจริง ๆ เราต้องมองภาพที่ใหญ่กว่านั้น มาดูกลยุทธ์การดูแลใจในระยะยาวกันต่อเลยครับ และนี่ก็คือบทสรุปของกล่องเครื่องมือพิชิตความเครียด 5 นาทีของเราในวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ลมหายใจ การกดจุด หรือการระบายความคิด ลองเลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ของตัวเองได้เลย แต่มีเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่ต้องจำไว้นะครับว่า เทคนิคพวกนี้เนี่ยก็เหมือนกับกิ่งก้านใบไม้ แต่รากฐานจริง ๆ ที่ทำให้ต้นไม้ทั้งต้นมันแข็งแรง ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสองอย่างนี้แหละครับที่จะช่วยให้เรารับมือกับความเครียดได้ดีขึ้นในระยะยาว และข้อความสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้แหละครับ คือการดูแลใจตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ แต่การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือน่าอายเลยนะครับ ถ้าความเครียดมันหนักเกินกว่าจะรับมือ การได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญก็คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ทรงพลังที่สุดเหมือนกัน และก่อนจะจากกันไปผมมีคำถามสุดท้ายอยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันเล่นๆครับว่า จากเทคนิคทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมีเทคนิคไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าใช่เลย แล้วอยากจะลองเอาไปใช้เป็นอันดับแรกบ้างครับ เพราะการลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อย ก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ